สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ แกลเลอรี่ มูฟวี่ แกลเลอรี่ รวบรวมผลงานหนังสั้นดีๆ ให้คนรัก movie มีพื้นที่โชว์งาน วันนี้ผมมาดำเนินรายการแทนคุณปรเมศนะครับ ผมเชื่อว่าคนหลายคนเนี่ยก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน อยากได้นู่นอยากได้นี่ ต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ แต่คุณผู้ชมลืมคิดไปหรือเปล่าครับว่า แล้วคนพิการล่ะ เขาเองก็มีความต้องการเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่สามารถได้ในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกับเราที่เป็นคนปกติทั่วไป วันนี้ครับเรามีหนังเรื่องที่มีชื่อว่าทางลาดกับน้องๆกลุ่มที่มีชื่อว่ามหัดไทยมาให้ชมกัน เป็นหนังที่สะท้อนถึงแนวคิด และก็ความรู้สึกของคนพิการได้เป็นอย่างดีกำลังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงของ Movie Show แต่ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ เราจะไปพบกันในช่วงของ Movie Idea ไปฟังความคิดไอเดียสร้างสรรค์เกี่ยวกับการทำหนังเรื่องนี้กันกับน้องๆกลุ่มที่มีชื่อว่ามาหัดไทย
ชื่อชื่อปิกนิกนะครับ อ่าเรียนมอกรุงเทพสาขาภาพยนตร์ครับก็ ทำกำกับกับเขียนบทเรื่องนี้นะครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อบอลลูนครับนิเทศภาพยนตร์มองเทพเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
อ่าทำเป็น art director เรื่องนี้ครับ
ทางลาดนี่มันมันตามจริงมันมีความหมายนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าทางลาดก็คือแบบ
ครับ อ่า
อ่ะอันแรกความหมายอันแรกคือทางลาดสำหรับคนพิการที่ควรจะมีที่ไม่ไม่ใช่บันไดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า ครับ
คือมันเหมือนชีวิตของคนเงี้ยครับมันแบบมันไม่ได้มีราบรื่นซะอย่างเดียวมันแบบ
ครับ อ่าครับก็มีขึ้นมีลง
มีขึ้นมีลงเหมือนทางลาดอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
คิดโจทย์กันคือตอนแรกผมก็ กะจะเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งหรือว่า
ครับ
เรื่องเรื่องที่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วคือผมก็โทรไปปรึกษาคุณแม่แบบว่าบอกบทว่าเออคุณแม่มีบทประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าคือคุณแม่ช่วยด้วยอ่าช่วยคุณแม่ช่วยด้วย
คุณแม่ก็ช่วยด้วยครับ คุณแม่ก็บอกว่าเออบทก็ยังยังธรรมดาอยู่นะครับแล้วก็คือตอนนั้นที่บ้านผมคุณตาป่วยพอดีแล้วคือแบบ
ครับ
ต้องนั่งรถเข็นกันนะครับ
อ๋อครับ
ก็เออแล้วมันมีมันมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับพวกบันไดพวก อะไรอะไรแบบพวกที่ต้องใช้รถเข็นอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ่าฮะครับ
ก็แม่ผมก็เลยบอกเออถ้าเกิดทำเรื่องแบบที่เกี่ยวกับรถเข็นอย่างเงี้ยผมก็
ครับ
อืมก็ก็ดีเหมือนกันก็
อ่าก็คือปิ๊งขึ้นมาเลย
ปิ๊งขึ้นมาเลยครับก็เอ้ยอ่ะเรื่องเกี่ยวกับที่คนพิการแล้วกันเพราะว่า
อ่า ครับ
จะเอาคนแก่มาเล่นยากผมเออก็เออถ้าเป็นคนธรรมดาแล้วก็เรามาแต่งเออเป็นคนแก่ก็เอ้ยถ้าเป็นคนพิการน่าจะง่ายกว่าครับก็
ครับ อ่า อ๋อ
เพื่อนผมที่เป็นผู้กำกับร่วมกันอีกคนหนึ่งครับชื่อไทยนะครับชลีเกสรเขาก็เขาบอกเขามีเพื่อนเป็นรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งที่คือรุ่นพี่คนนี้เขามีพ่อเป็นเป็นคนพิการเหมือนกันครับแล้วเขาบอกว่าเออพี่คนนี้ก็
ครับ อืม อ่า ครับ ครับ
acting ได้แล้วก็น่าจะเข้าใจถึงคนพิการได้ที่แบบเป็นคนพิการที่แบบขาขาพิการผมก็เออดีเหมือนกันเราจะได้แบบสัมภาษณ์ได้ด้วยว่าเขารู้สึกยังไงที่แบบว่าต้องแบบดูแลพ่อเขาที่
อ่าฮะ ครับ อ๋อ อ๋อคือจริงๆเลยใช่ไหมครับคือจากประสบการณ์ตัวพี่เขาเองจริงๆด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็เลยเอาพี่เขามาเล่นเป็นคน
อ่าฮะ อืม
คนพิการนะเรื่องนี้เป็น ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ว่าไม่ได้เห็นคุณค่าของ
อืม
บันไดหรือหรืออะไรก็แค่แบบบันไดมันก็คือบันไดธรรมดาอะไรเงี้ยครับก็จนวันหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับก็
อืม
ทำให้ขาพิการเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเขาเพิ่งจะมาสังเกตว่าเอ้ย โหคุณค่าของบันไดหรือหรือลิฟต์อะไรมันมันมีความสำคัญกับชีวิตเขามากเลยครับหรือแค่การเข้าไปนั่งในนั่งนั่งในโรงหนังนี่ก็
อืม อ่าฮะ ครับ
มันก็เห็นความแตกต่างกันแล้วครับ
อืม
คืออยากให้ ใช้สิทธิ์ที่พวกพวกเราควรจะมีอะค่ะ คืออยากให้สังคมอะ มองเราเหมือนเป็นคนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาช่วยเราหรอก ก็ให้เขาสร้างแบบสร้างทางลาดให้เรา ให้ให้เราใช้ชีวิตสบายขึ้นนะคะ
อุปกรณ์ในการถ่ายทำล่ะครับมีกล้องอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะเป็นพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ธรรมดาครับ
อ่าฮะ
ครับส่วน
แล้วเลนส์ที่ใช้ล่ะครับถ้า ดี เอส แอล อาร์มันก็
เลนส์ ก็
ใช้ fix หรือว่าใช้
ใช้เลนส์วายครับ
ใช้เป็นเลนส์วาย
ส่วนใหญ่ ครับแล้วก็มีกล้อง GoPro ครับ
อ่าฮะ
อืม
กล้องตัวเล็ก
อ๋อ
ฉากฉากรถ
จากครับจากอะไร
แล้วเสียงเสริงที่ได้นี่คือต้องต้องใช้ในการแบบอัด
อ๋อมี <laughs> ไมค์อัดเหมือนกันครับ
ก็คือต้อง
ต้องใช้ไมค์
ก็คือกล้องถ่ายตัวหนึ่งแล้วก็เสียงอีกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ อ๋อ
ที่อัดเสียงอีกใช่ไหม
เป็นเป็นเสียงติดกับกล้องเลยครับ
ชีวิตคนเราเนี่ยเหมือนทางลาด มันมีขึ้นแล้วก็ลง มันก็แล้วแต่เราเราจะเลือกทาง
อยากให้คนดูดูหนังเรื่องนี้แล้ว แล้วย้อนดูตัวเองสักนิดนึงว่าเออแบบว่า
อ่า เห็นด้วยเลย
เฮ้ยเราเป็นคนครบแบบสามสิบสองแล้วอะไรเงี้ยคุณควรจะแบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสักนิดนึง
ครับ อ่าใช่ ใช่
ก็อยากให้ดูแล้วก็แบบช่วยสงสารคนพิการบ้างฮะ
เราเลยครับ ครับ
ไม่ใช่แต่เอาแต่เหยียดหยามอย่างเดียวฮะ
เหมือนกับว่าถ้าเกิดเอ่อเจอคนพิการอะไรก็พยายามช่วยเหลือเขาหน่อยหนึ่งครับเมื่อไรอะไรที่เขาทำเองไม่ได้ก็พยายามช่วยช่วยเขาอะครับ
อืม ครับ ครับและนั่นก็เป็นไอเดียของน้องๆนะครับทีมสร้างภาพยนตร์หนังสั้นเรื่องทางลาดนั่นเองนะครับบอกได้เลยครับว่าทีมนี้น้องๆเป็นน้องๆที่แบบเก่งทั้งสามคนละเก่งนะเก่งทั้งสามคนเลยนะครับซึ่งยังไม่ครบทีมนะครับทีมของน้องก็มีทั้งประมาณหกคนใช่ไหมครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็นทีมที่มีอนาคตมากๆเลยนะครับต้องติดตามครับว่าในอนาคตน้องๆจะสร้างหนังสั้นอะไรที่น่าสนใจมาให้เราได้ชมกันอีกนะครับยังไงพี่ก็จะรอติดตามผลงานของน้องๆด้วยนะครับจากมอกรุงเทพทั้งสามคนแล้วก็ช่วงนี้ครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับ Movie Show กับภาพยนตร์สั้นเรื่องทางลาดครับ
แกลเลอรี่มูฟวี่ขอเชิญผู้รักในงานศิลปะร่วมส่งผลงานหนังสั้นของคุณเข้าร่วมกับทางรายการ เรารอคุณอยู่และผลงานหนังสั้นของคุณจะร่วมประดับไว้ในแกลเลอรี่แห่งเกียรติยศแห่งนี้
ร้านอาหารดีๆ บรรยากาศโดนๆ และอาหารอร่อยๆ พบกับรายการพุงกาง รายการที่จะพาทัวร์ไปพบกับร้านอาหารบรรยากาศดีๆ บุกเข้าไปล้วงเคล็ดลับกันถึงในครัว และยังมีเส้นทางดำเนินธุรกิจที่จะชี้ทางพารวย พบกับณโนตและรายการพุงกางได้ทุกวันอาทิตย์ ทาง Thai Vision Channel อร่อยเต็มที่การันตีพุงกาง
ปิ๊งเป็นโครงการที่สสส โดยแผนงานทุนอุปถัมภ์เชิงรุกเป็นผู้สนับสนุนการผลิตเท่านั้น หากมีข้อผิดพลาดจากการผลิต เผยแพร่ ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือแจกจ่ายทั้งภาพ เสียง และข้อความของสื่อชิ้นนี้ นับเป็นความรับผิดชอบของผู้รับการสนับสนุนเพียงผู้เดียว
แล้วเราก็มาถึงช่วงคำถามของเรานะคะ วันนี้เราจะมาฟังเสียงจากทางบ้านว่าเขาอยากให้มีอะไรบนรถไฟฟ้าบ้างค่ะ เอาละค่ะสายที่หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเคนครับ
ชื่ออะไรนะคะ
เคนครับ
ช่วยเบาเสียงวิทยุลงนิดนึงได้ไหมคะ
สักครู่ครับโอเคครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
เครนครับ
อ๋อคุณเคนนะคะ ค่ะ คุณเคนคิดว่าอยากให้มีอะไรบนรถไฟฟ้าบ้างคะ
ส่วนตัวผมเป็นคนชอบทานกาแฟครับแล้วก็เป็นคนตื่นเช้าต้องทำงานก็เลยอยากให้มีร้านกาแฟครับผมว่าจะเหมาะกับคนทำงานมากเลยครับ
อ๋อค่ะ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต่อไปสายที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อบิลลี่ครับ
คุณบิลลี่เหรอคะ
ครับ
ค่ะ คุณอยากให้มีอะไรบนรถไฟฟ้าบ้างคะ
ก็อยากให้มีร้านทำผมครับ ทำสีผมอย่างนี้ครับ
คุณเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ